มาอัปเดตต้นชาม่วงนะครับพี่น้องหลังจากที่1 ปีผ่านไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับ ต้นชาม่วงเป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงยาง ไม่แน่ใจว่าสกุลอะไรนะฮะ สกุลกระบากหรือเปล่า ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ จำไม่แม่นแล้ว นี่1 ปีนะครับ ปลูกผ่านไป1 ปีแล้วแล้วก็ ไม่มีระบบน้ำนะครับพี่น้องฝากให้เทวดาดูแลเลย นี่ฮะ ตอนนี้ก็โอ้สุขภาพดีถือว่าสุขภาพดีนะฮะนี่ฮะกำลังจะแตกยอดอ่อน ใบนี่ก็ยางใหญ่นะครับนี่ฮะยาว ประมาณสัก2 คืบได้นะครับใบของเขา โดยที่ปลูกร่วมในสวนป่านะครับสวนป่าแห่งนี้ก็อายุ14 ปี นะครับหลักๆก็จะเป็นต้นยางนาครับพี่น้อง ก็อาศัยไม้เหล่านี้แหละฮะเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับเนี่ยฮะช่วยบดบังแสงยามหน้าแล้งนะครับ ทำให้ดินนั้นไม่แห้งจนเกินไปต้นไม้ก็ไม่ตายนะครับ ก็ปลูกเอาไว้อยู่หลายต้นนะครับปรากฏว่าก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือต้นช้าม่วงอีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สูงสัก ประมาณ1 เมตรได้แล้วนะครับ ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนี้นะครับ อายุ1 ปี ให้เทวดาดูแล ยังมีอีกหลายต้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็น สวนป่าอีกแห่งหนึ่งนะครับมี3 ไร่นะฮะซึ่งมียางพาราอยู่3 ไร่ แล้วก็นำไม้ป่าต่างๆมาปลูกร่วมนะฮะ ก็สวนยางพารานั้นปลูกเมื่อปี51นะครับก็อายุ14 ปีไม้ป่าต่างๆที่เห็นนี่ก็อายุ13 ปี นะครับ แต่วันนี้จะมาอัปเดตนะครับอัปเดตไม้ที่ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะว่ามีต้นอะไรบ้างแล้วก็เป็นอย่างไรรอดหรือตายไหม มากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่เห็นนี่คือต้นขุนไม้นะครับพี่น้อง อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับเพราะว่าใบเขาสวยมากนะฮะ แล้วก็ มันเป็นไม้ค่อนข้างหายากนะครับก็เลยนำมาปลูกไว้ก็ปลูกอยู่หลายต้นนะฮะ ก็รอดดีนะครับรอดอยู่ รอดอยู่นะครับแล้วที่สำคัญไม่มีระบบน้ำนะฮะ ผมปลูกต้นไม้ในสวน ร่วมในสวนยางพารานี้จะไม่มีระบบน้ำนะครับแต่ว่า นี่ครับพี่น้องอาศัยว่านี่ พี่เลี้ยงนะครับก็มีต้นยางนาต้นยางพารานะครับ เป็นพี่เลี้ยงช่วยบังแสงให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันนะครับ นี่คือต้นแซะนะฮะต้นแซะก็เป็นไม้ทางใต้นะครับ ก็เอามาลองปลูกดูก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่รอดดีอยู่ นี่ครับขุนไม้ ต้นหนึ่งนะครับ นี่คือ จุดเริ่มต้นนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่อยากจะดูว่าปลูกไม้ร่วมกับยางพารา นะครับเพราะว่าบางท่านมาเจอตอนที่มันโตแล้วนะฮะ นะครับ อันนี้คือต้นตาเสือ นะครับนี่ฮะ รอดดีนะครับ ก็จะปลูก ระหว่างต้นยางพาราเลยนะครับ ยางพารานี้ต้นนี้นะครับไปหาต้นนั้นก็3 เมตรก็จะปลูก แทรกตรงกลางเลยนะครับ นี่คือต้นขุนไม้นะครับ ที่ปลูกอย่างนี้เพราะว่าตามร่องนะฮะนี่ฮะ นี่คือต้น ยางพารานะครับ ซึ่งยางพารานั้นห่างกัน6 เมตรนะครับ ตรงกลางนะครับนี่ฮะพี่น้อง3 เมตรนี่ก็ปลูกไม้ป่าไปหมดแล้วนะครับ ก็มีต้นยางนานะครับ ต้นนี้ต้นกระบากครับพี่น้อง นี่ครับ สูงชะลูดไปนู่นนะฮะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูต้นนี้โอ้โหไม่คิดว่าจะตรงได้ขนาดนี้ ต้นนี้คือต้นมะค่าโมงนะครับพี่น้อง แต่ดูครับโอ้โหสูงชะลูดนะฮะเพื่อต้องการ เบียดเพื่อนหาแสงนะฮะตอนนี้ก็ ทะลุไปแล้วฮะ ทะลุยางพาราไปแล้ว นะครับเพื่อความอยู่รอดนะฮะทำให้เราได้ต้นไม้ที่เปล่าตรง นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนี่มะค่าโมงจะไม่ค่อย เป่าตรงนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูมุมนี้ ขวามือของพี่น้องนะฮะ ขวามือนี่ก็ เป็นต้นยางพารานะครับห่างจากต้นยางพารามา3 เมตรก็เป็นต้นไม้ป่า จากต้นแถวต้นไม้ป่าไปอีก3 เมตรก็เป็นต้นยางพาราครับ ตามร่องนี้ก็เป็นต้นไม้อายุ13 ปีนะครับ ต้นนี้คือต้นชิงชันนะครับ ผ่านมาแล้ว1แล้งหรือ1 ปี ก็ โอเคเลยนะครับโตได้ดีนะครับ โตได้ดีเลย นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นชิงชันนะครับผม ต้นนี้ชื่อว่าต้นยางวาดนะครับเป็นไม้ที่อยู่ในวงยางแล้วก็สกุลยางนานะครับ เป็นไม้จากทางใต้นะครับ หลายคนเขาเอามาปลูกที่ภาคอีสานก็โตดีนะครับสำหรับ ต้นยางปลายนี้นะครับ ก็อยากเพิ่มความหลากหลายให้กับพื้นที่หรือว่าพันไม้นะฮะ เป็นการอนุรักษ์พันไม้ แล้วก็เป็น งานวิจัย เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทดลองปลูกไม้ข้ามเขตดูแล้วก็ปลูกไม้ ร่วมกับ ในสวนยางพารานะครับ อันนี้ต้นกระพี้นางนวลนะครับเพิ่งปลูกสัก น่าจะ10 กว่าวันนี้เองนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับผม พาพี่น้องไปดูต้นบุญนาค นะฮะนี่ ผมปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนี่ครับ ก็โอเคเลยนะครับโอ้โหต้นบุญนาคนี่ผม ต้องการมากนะฮะเพราะว่าชอบดอกของเขาแล้วก็ชื่อ ที่เป็นมงคลนะครับ เลยลองนำมาปลูกปรากฏว่าก็โอเคนะครับ โอเคดีเลยนะฮะ นี่มาดูต้นนี้กำลังเป็นยอดอ่อน ยอดอ่อนกำลัง สวยเลยครับผม นี่ สวยมากนะครับพี่น้อง ปลูกในร่มก็โอเคนะฮะ ปีนี้ก็เลยปลูกเพิ่มไปอีกหลายต้นนะครับ อันนี้คือต้นจันเทศนะครับพี่น้องเป็นไม้จากทางใต้นะครับ อันนี้ได้ต้นพันธุ์มาจากคุณพ่อสำเริงรัชเวชนะฮะ เมื่อไปเยี่ยมชมสวน200 ปีนะครับ ก็ เลยขอซื้อมานะครับ ผ่านไปหนึ่งแรงก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่นะฮะไม่ตายนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกัน แวะต้นนี้หน่อยนะฮะต้นนี้ชื่อต้นกานพลูนะฮะ สรรพคุณด้านสมุนไพรนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าอะไรบ้าง <laughs> ก็เอามาปลูกเอาไว้นะครับอนุรักษ์ เพิ่มความหลากหลายให้กับ พันไม้ นะครับ นี่ครับพี่น้องที่ว่ามะฮอกกานีโตดีนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับผม นี่ต้นนี้ก็โอ้โหระดับหน้าอกแล้วฮะ อันนี้มะฮอกกานีใบเล็กนะครับผม นี่ครับถัดมาครับผม ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นี่ครับพี่น้องปีนี้ โตผิดหูผิดตามากนะครับนี่คือยอดอ่อนนะฮะเนี่ย มีหลายต้นนะครับปลูกเอาไว้หลายต้นอยู่ เป็นต้นไม้มงคลที่ค่อนข้างหายากนะครับ ก็เลยปลูกเอาไว้เยอะๆหน่อยหายากนะ <laughs> มันหายาก นะครับนี่ฮะ อย่างสวยเลยครับผม ต้นนี้โอ้โหนี่ครับผมสวยมากครับ หน้าตาแบบนี้นะครับต้นพระเจ้าห้าพระองค์ปลูกร่วมในสวน ยางพาราก็โตดีนะฮะโตได้ดีเลย นี่กำลัง นี่คือยอดอ่อนนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือต้นสมอพิเภกนะครับผม ก็เป็นพืชสมุนไพร เป็นไม้เนื้ออ่อนที่โตเร็วนะฮะ ปลูกโดยเทวดาดูแลก็โอเคครับพี่น้องโตดีอยู่ <laughs> นะครับ เรือไม่เห็นนี่ฮะต้นจันกระเพาะครับผม อันนี้ก็ไม้วงยางนะครับก็นำมาปลูกไว้เช่นกันนะฮะ อันนี้คือต้นยางแดงครับพี่น้อง ก็อยากจะเพิ่มความหลากหลายนะครับ หลากหลายพยายามสรรหาไม้ต่างๆพันไม้ต่างๆมาปลูก อันนี้ต้นเขี้ยมขนองนะครับ ก็ปลูกเอาไว้อยู่หลายต้นนะครับผม ไว้หลายต้นเลย เดี๋ยวมาทางด้านนี้มาดูต้นยางกล่องกันนะฮะ ต้นยางกล่องนี่ครับไม้วงยางนาชื่อว่าต้นยางกล่อง เป็นไม้อยู่ทางภาคใต้นะครับทางภาคใต้ภาคตะวันออกจะมีนะฮะ แต่อันนี้ลองปลูกที่อุบลดูนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นยางกล่องต้นอื่นกันครับ ต้นนี้ชื่อว่าต้นยางยูงนะครับไม้วงยางนา สกุล น่าจะสกุลยางนานะครับผม ก็เป็นไม้จากแดนใต้นะครับนำมาปลูก2 ปีแล้วนะฮะโตได้ประมาณแค่นี้เอง เอาไม่เป็นไรนะฮะเขารอดก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ต้นบุญนาคนะฮะกำลังจะแตกยอดอ่อน นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูต้นยางยุง นะฮะ ยางยุง โทษทียางกล่องนะครับต้นยางกล่อง นี่ต้นนี้รู้สึกจะใหญ่แล้วฮะใหญ่กว่าเพื่อนแล้วมั้งฮะ นี่ครับ อันนี้2 ปีนะครับพี่น้องอยู่ในร่ม ของยางพารานี่ฮะ ห่างจากยางพาราสักไม่ถึงเมตรนะครับ ปลูกไปเลย <laughs> นะครับ ใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ต้นยางกล่อง แถวนี้เป็นต้นยางกล่องทั้งหมดเลยนะครับ เป็นความชื่นชอบนะฮะชื่นชอบส่วนตัว อยากจะอนุรักษ์ ไม้ต่างๆเอาไว้นะครับที่ตัวเอง พอจะหามาได้นะครับ อันนี้น่าจะ ต้นยางแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ครับ ก็ เดี๋ยวมาดู ก่อนจบนะฮะนี่ครับ ก่อนจบ มาดูเขี้ยมขนองครับพี่น้องนี่ครับ อย่างสวยเลยฮะนี่คือยอดอ่อนมันวาวเลยนะฮะ นี่ปลูกเอาไว้นะครับหลายต้นอยู่ อ๋อแวะต้นนี้หน่อยนี่ อันนี้ชื่อว่าต้นทะลอกนะฮะ ไม้วงยางนาเหมือนกัน ครับค่อนข้างหายากแล้วนะครับต้นทะลอกนะฮะ นี่ต้นเขี้ยมอย่างสวยเลยครับผม ใบของเขานี่นุ่มมากนะครับ เดี๋ยวซูมให้ชัดๆหน่อยนี่ครับผม โอ้โหยอดอ่อนสวยมากนะครับผม ก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะ <laughs> แต่กะว่าจะจบแล้วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวตะเคียนหินจะน้อยใจนะครับ ตะเคียนหินจะน้อยใจ นี่ครับผม ตะเคียนหินนี่ก็2 ปีนะครับ2 ปีหรือปี แม่จำไม่ค่อยแม่นแล้วทีนี้นะฮะนี่แหละครับ ไม่มีระบบน้ำโตได้ดีนะครับ นี่พามาดูมะฮอกกานีต้นนี้ครับพี่น้อง2 ปีนะครับผม อยู่ในร่มก็โอเคนะฮะนี่ฮะตอนนี้ก็สูงสัก2 เมตรได้แล้ว ผมเคยปลูกอย่างที่บอกนะฮะเคยปลูกมะฮอกกานีใบใหญ่ไม่โตเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ค่อยโตเลยแต่มะฮอกกานีใบเล็กนี้ ใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เลย นี่อีกต้นหนึ่ง กำลังแตกยอดอ่อนเลยนะครับ สูงสัก2 เมตรกว่าแล้วข้างๆกันนี่ก็เป็นตะเคียนทองนะครับพี่น้อง อันนี้ก็2 ปีนะครับใช่แล้ว ชุดนี้2 ปีนะฮะก็สูงสัก2 เมตรแล้วนะครับ นี่ปลูก นี่คือต้นยางพารานะฮะ ปลูกระหว่างต้นยางพาราอันนี้มันต้นยางพาราตายก็เลยเอามาปลูก ร่วมเลยดูอันนี้ฮะ อันนี้นี่ครับ ปลูกตรงกลางเลยฮะ <laughs> นี่ตรงกลางของระหว่างต้นยางพาราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจบคลิปนี้กันด้วยต้น ตะเคียนหินนะครับ ตะเคียนหินนี่ฮะกำลังแตกยอดอ่อนสวยเลยนะครับผม ดูครับพี่น้อง เนี่ยโฟกัส นี่ครับ สวยมากนะครับสีเข้มสวยงาม ต้นไม้ที่พี่น้องดูมาทั้งหมดนี้ผมปลูกร่วมนะครับ ในสวนป่าแล้วก็สวนยางพารา ยางพารานั้นอายุ14 ปีนะครับ ไม้ป่าอายุ13 ปี แล้วก็ปลูกในระหว่างต้นนะครับ เนี่ยฮะ ระหว่างต้นของยางพารา จะเห็นได้ว่า ไม่มีระบบน้ำต้นไม้ก็โตได้ดีนะครับ ที่ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมมองอย่างนี้ครับพี่น้องในอนาคตนะครับ ต้นยางพาราเราเนี่ยหมดอายุมันแก่มันไม่มีน้ำยางให้เรากรีดแล้วเนี่ย เราก็จำเป็นต้องโค่นนะครับ โค่นทิ้ง นะครับ ก็อีกน่าจะอีกสัก20 ปีนะครับ20 ปีนะข้างหน้าไปเลยนะครับ เราก็ต้องโค่นออกถ้าเราจะไปเริ่ม20 ปีข้างหน้านั้นแต่ละคนอายุเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นผมตอนนี้อายุ40อีก20 ปีก็60ถ้าผมจะปลูกยางพารา อีก <laughs> คงแล้วจะกว่าจะได้กรีดคงไม่ไหวนะครับพี่น้อง นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราโค่นยางพาราออกไปแล้วเนี่ยผมก็จะมีนี่แหละครับต้นไม้ที่ เล่าสู่พี่น้องฟังเนี่ยครับก็จะเติบโต นะครับเติบโตขึ้นมาทดแทน นะครับทดแทนต้นยางพาราถึงเวลานั้นต้นไม้เหล่านี้ก็จะเติบใหญ่พอสมควรนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ นะครับนี่แหละฮะเขาเรียกว่าบำนาญชีวิตวางแผนเอาไว้ นะครับก็ฝากพี่น้องชาวสวนยางนะครับ อันนี้ปลูกแบบผสมผสานนะครับถือว่าแบบผสมผสานเลยทีเดียว ไม่ใช่มีเฉพาะยางพารานะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่ได้ดูคลิปนี้แล้วมีคำติชมข้อแนะนำยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ